สวัสดีครับนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามนะครับ วันนี้เจอคุณครู อีกครั้งหนึ่งนะครับเป็นครั้งแรกในสัปดาห์แรกที่เราเรียนเทอมสองนะครับก็ยังเป็นเรียนออนไลน์อยู่เนาะ หัวข้อที่ครูจะนำมาสรุปวันนี้นะครับก็คือที่ตั้งและสภาพทางภูมิศาสตร์ที่มีผลต่อพัฒนาการนะครับของภูมิภาคนะครับ สิ่งที่เราจะนำมาสรุปร่วมกันวันนี้ก็คือทวีปยุโรปนะครับ ทวีปยุโรปทวีปยุโรปตั้งอยู่ในเขตซีกโลกเหนือนะครับโดยมีพื้นที่นะครับต่อเนื่องจากทวีปเอเชีย จึงได้รับการขนานนามว่ายูเรเชียนะครับ ยูเรเชียและดินแดนที่มี อากาศอบอุ่นจนถึงหนาวจัด นะครับมีอากาศอบอุ่นพอเหมาะจนถึงหนาวจัด และ มีความอุดมสมบูรณ์ด้วยแร่ทรัพยากรแร่นะครับ ดินและน้ำลักษณะภูมิประเทศคล้ายคาบสมุทรส่วนหนึ่ง ของทวีปนะครับมีชายฝั่งทะเลที่ยาวเว้าแหว่ง เป็นสาเหตุนะครับให้ทุกพื้นที่ในยุโรปได้รับอิทธิพลจากทะเลและมหาสมุทรนะครับ ถ้านักเรียนเห็นนะครับเปิดไปตามที่คุณครู ดูหน้าหนึ่งร้อยสามสิบสามหนูก็จะเห็นสีแดงๆนี่คือทวีปยุโรปแล้วลูก นะครับ มีพื้นที่บางส่วนก็ติดกับเอเชียเหมือนกันนะครับ ในบริเวณตอนกลางของทวีปนะครับทางตะวันตกไปยังตะวันออก เป็นภูมิประเทศที่เชื่อมระหว่างเทือกเขาสูงนะครับตอนใต้ กับที่ราบอันกว้างใหญ่ของทวีปนะครับ อ่าเราก็จะเห็นนะครับ ตามรูปภาพเนาะ ในทวีปยุโรปมีความเจริญก้าวหน้านะครับในด้านเศรษฐกิจเช่นสหราชอาณาจักรนะครับหรือประเทศอังกฤษนะครับฝรั่งเศสรัสเซียเยอรมันสเปนโปรตุเกสซึ่งประเทศเหล่านี้เคยเป็นมหาอำนาจโลกในยุคจักรวรรดินิยมนะครับมีแต่ประเทศที่ใหญ่ๆแล้วก็มีพัฒนาการที่ดีนะ ต่อมาหน้าต่อไปนะครับแผนที่ภูมิประเทศทวีปยุโรปนะครับแสดงแนวเทือกเขาแม่น้ำและมหาสมุทรนักเรียนเปิดไปหน้าหนึ่งร้อยสามสิบสี่นะครับนักเรียนก็จะเห็นภาพแต่ว่าภาพข้างบนนะครับเขาก็จะไม่ระบุประเทศแล้วนะครับเขาจะใช้สัญลักษณ์ ถ้าเกิดเป็นสีน้ำตาลเข้มนะครับก็จะแทนแทนอะไรลูกแทนภูเขาสูงใช่ไหม อ่าสีที่จางลงมาก็จะเป็นภูเขาหรือเทือกเขา นะครับสีเขียวก็จะแทนป่าไม้สีฟ้าก็จะแทน แทนอะไรลูก แทนแหล่งน้ำนะครับหรือมหาสมุทรนั่นเองนะ เทือกเขาที่อยู่ ติดมหาสมุทรแอตแลนติกนะครับเช่นเทือกเขาสแกนดิเนเวียนะครับ เป็นเทือกเขาใหญ่นะครับ เทือกเขา เทือกเขาแอลป์นะครับอันนี้ก็มีความสูงเหมือนกันนะครับเทือกเขาที่ติดทะเลเมดิเตอร์เรเนียนก็คือเทือกเขา เอลเพนไนท์นะครับ นักเรียนดูตามคุณครูนักเรียนก็จะเห็นนะครับ ส่วนประเทศนะครับประเทศในแผนที่ยุโรปนี้ก็มีเยอะแยะมากมายนะเดี๋ยวคุณครูก็จะให้นักเรียนทำเป็นการบ้านว่ามีประเทศอะไรบ้างนะครับเพราะว่าให้คุณครูเล่าให้ฟังก็คงจะเยอะนะครับเดี๋ยวเราไปทำความเข้าใจโดยการ สรุปนะครับให้คุณครูแล้วกันเนาะ โอเคนะครับวันนี้คุณครูก็ขอ สรุปไว้เพียงเท่านี้นะครับ ยังไงก็อย่าลืมส่งงานคุณครูนะครับสวัสดีครับ